ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวหมอจะทำการปรับนะคะให้สะโพกเนี่ยดูมีสัดส่วนที่ขยายออกผายออกมากยิ่งขึ้นทำให้เอวของคนไข้เนี่ยจะดูคอดกิ่วลงนะคะเมื่อสะโพกผายออกค่ะอีกทั้งนะคะเราจึงได้ประโยชน์ในเรื่องของการยกกระชับบริเวณช่วงบั้นท้ายหรือว่าช่วงก้นเพราะว่าเวลาสะโพกเต็มขึ้นเนี่ยบริเวณช่วงก้นก็จะขยับขึ้นค่ะเดี๋ยวมาดูการออกแบบแล้วก็ดีไซน์กันนะคะ ค่ะอย่างตอนนี้นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์หลังจากที่หมอได้ทำการยกบริเวณช่วงสะโพกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสำหรับด้านซ้ายนะคะจะเห็นว่าลักษณะสะโพกเนี่ยค่อยๆผายออกนะคะให้ผลในเรื่องของการยกกระชับบริเวณช่วงก้นด้านล่างนะคะเปรียบเทียบกันกับอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะมีความหย่อนคล้อยมากกว่านะคะรวมถึงเนี่ยเราจะเห็นลักษณะแบนราบแล้วก็ขาดมิติบริเวณช่วงสะโพกค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ทำการปรับนะคะบริเวณช่วงสะโพกทั้งสองข้างนะคะให้กับคนไข้เรียบร้อยแล้วจริงๆเราจะสังเกตชัดเลยนะคะว่าเนี้ยหลังทำทันทีเนี่ยบริเวณตรงช่วงเงาที่มันเคยเป็นเส้นตรงตอนนี้ก็เริ่มผายออกนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะที่มีลักษณะของก้นที่หย่อนคล้อยนะคะรวมถึงสะโพกที่มันตรงตอนนี้ก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้บริเวณตรงช่วงก้นของคนไข้เนี่ยดูเป็นรูปหัวใจนะคะหรือว่าดูเป็นทรงที่โค้งมนแล้วก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ